บวชเพื่อเป็นทางมาแห่งบุญของเรา โยมพ่อโยมแม่หมู่ญาติและก็สรรพสัตว์ทั้งหลาย ที่ทำให้การสืบทอดอายุของพระพุทธศาสนา สำหรับตัวของเราเองก็จะได้ สั่งสมเนกขัมมะบารมี จะได้เป็นอุปนิสัยการบวช ติดตัวไปในภพชาติเบื้องหน้า อีกทั้งเมื่อบวชแล้วก็จะได้ มีโอกาส ว่าง จากภารกิจ ในทางโลก มาศึกษาเรียนรู้คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทั้งด้านภาคทฤษฎีปริยัติทั้งปฏิบัติและก็ปฏิเวทะ นี่นะจ๊ะ ซึ่งก็จะทำให้เราได้ ซาบซึ้ง ในคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาก คำสั่งสอนนี้ก็จะเป็นประโยชน์ต่อตัวของเราเองที่จะได้ ดำเนินชีวิตได้ถูกต้องปิดอบายไปสวรรค์มีสุขในปัจจุบันและก็ดับทุกข์ได้ นี่เป็นเรื่องจำเป็นและสำคัญอย่างเร่งด่วนทีเดียว แต่สมัยก่อนปู่ย่าตายายก็จะสอนว่าถ้ามีลูกผู้ชาย คนเดียว ต้องบวชอย่างน้อย4 พรรษา นี่นะจ๊ะ แต่รุ่นนี้ มันเลียวลงมาเยอะแล้ว เพราะนั้นถ้าเป็นลูกผู้ชายอย่างน้อยต้องบวช
ให้ได้101 พรรษา
จ้ะอย่างน้อยต้อง1 พรรษา นี่เป็นเรื่องที่สำคัญทีเดียวนะจ๊ะ